ครับผมก็จะมาเทสนะครับผม ผายิงหนูนะครับ ตัวนี้เป็นรากไม้พะยูงนะครับ ตัวรางเป็นมะค่าโมงครับ กับยาง 13 มิลนะครับผม ตัวนี้รางยาวเมตรหนึ่งนะครับ ลูกค้าสั่งมารางยาวเมตรหนึ่งนะครับ น่าจะเอาไปยิงกองข้าวนะครับผม ยาวขนาดนี้ ผมก็จะใส่ยางให้แข็งนิดนึงนะครับ เพื่อยิงกองข้าว เพื่อกองไก่นะครับผม กับลูก 50 เซนนะครับ 4.2 นะครับผม ลูกตัวนี้ มาเบิ่งกันครับผม เทสครับ กระป๋องกาแฟนะครับ ระยะ 3 เมตรนะครับผม มาเบิ่งกันครับ นี่ ผมจะใส่ยางให้แข็งนิดนึงนะครับ ระบบเซฟบ่ลั่นนะครับผม เซฟ มาเบิ่งกันครับ กับระยะ 3 เมตรนะครับ ยิงกระป๋องกาแฟระยะ 3 เมตรนะครับผม มาเบิ่งกันครับ ดอกแรกแฉลบออกนิดนึงนะครับผม มาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ยิงเทื่อแรกแฉลบนะครับผม มาเบิ่งเทื่อที่สองครับ ยางค่อนข้างจะแข็งนะครับผม มาเบิ่งเทื่อที่สองกันครับ เรียบร้อยนะครับ ระยะ 3 เมตรนี่มันบ่ไกลนะครับผม สำหรับผาสั่นตอกยิงหนูนะครับ นี่ โอเคครับผม นี่ครับ ตอนแรกตั้งมันแฉลบออกนิดนึงครับ โอเคครับผม จะส่งให้มื้อนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ กับงานผายิงหนูนะครับ ราคาขึ้นอยู่กับไม้กับความยาวนะครับผม ถ้าเป็นไม้ประดู่ทั้งลำนี่ก็ราคา 1,900 บาทนะครับผม ยาวไม่เกิน 80 เซนนะครับ แต่ถ้าตอนนี้เป็นรางไม้พะยูง รางมะค่าโมงซี้นะครับ หรือรางประดู่ ไม้พะยูง ตัวฝาก็เป็นไม้พะยูงก็ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับผม อุปกรณ์พร้อมยิงรวมส่งนะครับ ใผอยากได้ยางอ่อนแหน่ก็สั่งมาได้นะครับ ก็เฮ็ดให้ได้ครับ แต่ตัวนี้เอาไว้ถ้ายิงไกลครับ เพิ่นอาจจะไปยิงกองข้าว โอเคครับผม